สวัสดีจ้า มา ช่วงวิวับนี่ก็จะ บ่ค่อย กินของนอกบ้านปานใดเด้อจ้า มากินผัดซีอิ๊วกับยายติ๋ว ย้อนแสงกันไหมเนาะ ย้อนแสงบ่จ้า จ้า เดี๋ยวจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ จ้า เครื่องปรุงเฮาก็ง่ายๆจ้ะ ยายติ๋วก็จะมีคะน้า หมู ไข่นะคะ ผัดซีอิ๊ว แล้วก็มีนี่ เส้นใหญ่คลุกซีอิ๊วไว้แล้วค่ะ ถ้าหม้อร้อนแล้ว นี่ละกระทะ ถ้าในกับข้าวมันก็ ดำจังซี่นะคะเด้อ กระทะบ่งามจ้ะ แต่กับทำกับข้าวอร่อยค่ะ กระทะนี่ <laughs> กระทะนี้ ทำกับข้าวอร่อย เอาน้ำมันหอยออกมาไว้เลย ซอสปรุงรสออกมาไว้เลย ใกล้ๆมือเลย กระปุกน้ำตาล จ้ะ เตรียมไว้เลยค่ะ ยายก็จะเอาหมูลงเลยนะคะเด้อ เพราะว่ามันจะได้สุกกับกระเทียมนั่นพอดีจ้า นี่คือหนึ่งจานนะคะ สั่งได้เด้อค่ะ FC จ้า <laughs> เดี๋ยวยายติ๋วจะส่งเคอรี่ไปให้ <laughs> จ้า แซ่บๆนำกันเด้อ สั่งได้เด้อค่ะ อันนี้ของลูกสาวคนโตเด้อค่ะ เส้นน้อย ไข่สองฟอง ผักเยอะๆจ้ะ เพิ่นสั่ง <laughs> เพิ่นย้านแม่ให้เฮ็ดเส้นให้เพิ่นเยิ้มน้ำมัน เพิ่นก็ใส่เองจ้า <laughs> ใส่ไว้เองเลย นี่กระเทียมเฮาก็ยังบ่หอมนะคะ จ้ะ ผัดให้หมูสุกๆก่อนเด้อค่ะเด้อ กระเทียมแล้วก็ ยังไม่สุก ยายติ๋วได้เอากล่องกระดาษอันนี้มาบัง จ้ะ จ้ะ กระเทียมยายก็จะเหลืองแล้วนะคะเด้อ หมูนี่สุกแล้วจ้ะ นี่กระเทียมก็เหลืองแล้ว นี่นะคะ ยายจะเอาเส้นลงก่อนค่ะ เส้นไม่เยอะ แต่กะแบ่งให้น้องพาวนำก็ได้จ้ะ นี่นะคะ ยายจะผัดเส้นสุกก่อนนะคะ อันนี้สูตรยายติ๋วเด้อจ้า เฮ็ดบ่คือไผ บ่คือจั่งใดก็บ่พันว่ากันเด้อค่ะ อันนี้บ้านยายติ๋วเฮ็ดจั่งซี้ แต่ว่ายายติ๋วทำขายอาหารตามสั่งอยู่กรุงเทพฯเนาะ สมัยยายติ๋วเฮ็ดงานก่อสร้างกะทำอย่างนี้ค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ ต้องผัดกระเทียมกับหมูจะลงพร้อมกันทุกหม้อนะคะ กระเทียมเหลืองหมูสุกค่ะ นี่ค่ะ เส้นจะให้สุกๆเลยนะคะ จนมันเป็นพองๆเลยค่ะ นี่กระเทียมยายกันนั่นแหละ มันจะหอมนะคะ ถ้าเส้นไม่สุกมันจะเหม็นแป้งจ้ะ เหม็นกลิ่นแป้งนะคะ จ้ะ เห็นไหม เส้นใสๆแล้วนี่ ก็ไข่ลงเลยค่ะ ลูกสาวไข่2 ฟองนะคะ เส้นน้อยๆผักเยอะๆ ปังบัดนี้ปังบัดนี้ <laughs> โทษเด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายเคาะกระทะแห้งไหล นี่นะคะ เห็นบ่ พาพี่น้องหัวซักลงใส่หม้อ โทษหลายๆจ้า จ้า ผัดต่อนะคะ เห็นไหมคะ มันจะน่ากินค่ะ ต่อไปก็ผักลงเลยนะคะ ผักเยอะๆ ของลูกสาวชอบผักเยอะๆ จ้ะ ผักลงแล้วเขาก็ปรุงไปน้ำเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าผักนี่ ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ปรุงตามใจชอบค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง จ้ะ ซอสปรุงรสนิดนึง
ผัดสองรอบ ที่ได้ผัดสองรอบ มันอัดไม่ได้
รู้สึกว่าผักจะน้อย ลูกสาวชอบกินผัก ใส่ผักอีกได้นะคะ เพิ่มอีกได้ เราก็เอานี่ลงจ้ะ เป็นจังไดคะ ผัดซีอิ๊วยายติ๋ว แซ่บบ่คะ หอมบ่ ควนห่วยๆใส่กล้องเลย กล้องจนซักลงหม้อ ผัดซีอิ๊วเลย พี่น้องผู้ใดเนาะอยากกินน้ำนี้เนาะ <laughs> เอาให้ปังเลยไปไหม นี่จ้ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดซีอิ๊วจ้า เดี๋ยวยายก็จะจักตักใส่ถาดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยายก็ขอปิดคลิปตอนนี้ก่อนจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ ที่เข้ามากดเลิฟกดรักให้ยายติ๋วเนาะ ขอบคุณทุกซับสไครบ์ด้วยจ้า